โจทย์ข้อนี้ก็ให้สมการมาเนาะแล้วก็ให้หา x บวก y นะคะ ให้มาสมการเดียวได้หา x บวก y นะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะ รวมฝั่ง รวมตัวเลขนะรวมพจน์ พี่ก็จะรวมพจน์ไปอยู่ฝั่งซ้ายหมดแล้วก็ฝั่งขวาเป็นศูนย์นะคะ พี่จะได้เป็น3 2 4ส่วนรากที่2ของ y ส่วน2890 root y บวก4 root x บวก root y ลบ106แล้วก็0ตัวนี้เราก็สังเกตว่าตรงนี้ก็คือ18ส่วนรากที่4ของ x ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหม บวกกับ2รากที่4ของ x ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็บวกกับ17ส่วนรากที่4ของ y ทั้งหมดยกกำลัง2บวกรากที่4ของ y ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะลบ106แล้วก็0ดูคู่แรกอันนี้จะเป็นหน้ากำลังสอง บวกหลังกำลังสองใช่ไหมจังขาด2หน้าหลัง2หน้าหลังก็จะกลายเป็น2คูณ18ส่วนรากที่4ของ x คูณกับ2รากที่4ของ x ก็คือ2คูณ36ก็คือ72ตรงนี้72ฝั่งนี้ก็จะมีหน้ากำลังสองอีกคู่หนึ่ง หลังกำลังสองนะ2หน้าหลังก็จะกลายเป็น17ส่วนรากที่4ของ y คูณรากที่4ของ y ก็เป็น17แล้วก็คูณ2ก็เป็น34เราก็สังเกตว่า17 72 34รวมกันเป็น106แสดงว่าพี่ก็แตก พี่สามารถแตก106ให้เป็น3472ได้เนาะ นะ ก็จะทำให้พจน์ ทั้งหมดจะมีกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์2 2 6 2เล็บที่บวกกันอยู่ก็คือ18ส่วนรากที่4ของ x บวก2ต้องเป็นลบ2รากที่4ของ x ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ บวกกับ17รากที่4ของ y ลบรากที่4ของ y ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ0นะ ก็ถ้าเรามีจำนวนจริงแล้วก็เป็น a กำลังสองสมมติเป็น a กำลังสองกับ b กำลังสอง สมมติเป็นจำนวนจริง a กับ b นะคะแล้วก็ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ0แสดงว่า a กับ b ต้องเป็น0ทั้งคู่นะคะ แสดงว่าฐานตัวแรกก็คือไอ้ตัวนี้ ก็จะได้ว่าฐานตัวแรกก็คือตัวนี้ เป็น0นะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น0ด้วย ก็คือ18ส่วน รากที่4ของ x ตัวต้องเท่ากับ2รากที่4ของ x ในขณะเดียวกัน17ส่วนรากที่4ของ y ต้องเท่ากับรากที่4ของ y นะ แล้วก็ แสดงว่า root x ก็ต้องเป็น9ใช่ไหม แล้วก็ root y เป็น17นะ x ก็คือ81 y ก็289นะคะ เอามารวมกัน x บวก y ก็เป็น370คนนี้ก็ตอบ370จบคนนี้ก็ให้หาผลรวมของคำตอบของสมการเนาะ พี่ก็ให้เศษส่วนมารวมกันอยู่บวกกันอยู่4ตัวแล้วก็จับเท่ากับลบ4นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะ ลองเอา4ไปบวกฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเป็น0นะ แต่เวลาพี่บวกเข้าไปทีละเศษส่วนทีละตัวเนาะ พี่จะได้เป็น x ลบ10ส่วน2ส่วน x ลบ2บวก1 x ลบ9ส่วน x ลบ3บวก1 x ลบ8ส่วน x ลบ4บวก1 x ลบ7ส่วน x ลบ5บวก1นะฝั่งขวาเป็น0นะ ทำไมพี่ทำอย่างนี้เพราะว่าพี่สังเกตว่า x ลบ10กับ x ลบ2มันจะเป็น 2x ลบ12ใช่ไหมบวกกัน x ลบ9กับ x ลบ3ก็บวกกันก็เป็น 2x ลบ12นะ x ลบ8 x ลบ4ก็ 2x ลบ12 x ลบ7 x ลบ5บวกกันก็เป็น 2x ลบ12เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่จะได้ตัวเศษเท่ากันหมดเลยถูกไหม มันจะกลายเป็น 2x ลบ12ส่วน x ลบ2นี่ก็จะเป็น 2x ลบ12ส่วน x ลบ3ตัวนี้จะเป็น 2x ลบ12ส่วน x ลบ4 นะตัวสุดท้ายก็จะเป็น 2x ลบ12ส่วน x ลบ5แล้วก็0นะคะ ทำแบบนี้แล้วได้อะไรก็คือจะทำให้พี่สามารถดึงตัวร่วมได้ พี่จะดึง 2x ลบ12ออกมาได้นะ ตัวข้างในก็จะเหลือ1ส่วน x ลบ2 1ส่วน x ลบ3 1ส่วน x ลบ4 1ส่วน x ลบ5เนาะ ก็จะใช้ทริคเดียวกันนะคะจับคู่ที่ ทำให้ตัวเศษมันเท่ากันได้เนาะก็คือคู่นี้ กับคู่นี้นะ ก็จะได้เป็น 2x ลบ12ตรงนี้จะเป็น คู่แรกนะคะ คู่แรก1ส่วน x ลบ2กับ1ส่วน x ลบ5ก็จะเป็น พี่ลอกมาก่อน คู่แรกเนี่ยก็จะกลายเป็น 2x ลบ7ส่วน x ลบ2คูณ x ลบ5ใช่ไหม คู่ที่2ก็จะเป็น 2x ลบ7กับ x ลบส่วนด้วย x ลบ3คูณ x ลบ4นะคะ พี่ก็จะดึง 2x ลบ7ออกมาได้อีก พี่ก็จะดึง 2x ลบ7ออกมาได้ ตรงนี้พี่ก็จะเหลือเป็น1ส่วน x ลบ2 x ลบ5 1ส่วน x ลบ2 x ลบ5กับ1ส่วน x ลบ3 x ลบ4แล้วก็0นะ ก็แสดงว่าตัวนี้เป็น0หรือตัวนี้เป็น0หรือ ทั้งหมดนี้เป็น0ใช่ไหม ไอตัวเนี้ยถ้าทั้งหมดนี้เป็น0แสดงว่า x ลบ2กับ x ลบ5คูณกันแล้วจะต้องเป็นลบของ x ลบ3 x ลบ4ใช่ไหม อีก2ตัวที่เรารู้แล้วเราก็ทำไปเลยเนาะ นี่ x เป็น6 2x ลบ7เท่ากับ0แสดงว่า x ก็เป็น7ส่วน2นะ ตัวนี้ก็ คูณกระจายเข้าไปก็เป็น x กำลัง2ลบ 7x บวก10เท่ากับลบของ x กำลัง2ลบ 7x บวก12นะ ย้ายไปบวกจากฝั่งขวาเป็น0จะกลายเป็น 2x กำลัง2ลบ 14x นะบวก10เป็นบวกกับ12ก็เป็นลบ22 x กำลัง2ลบ 7x บวก11เท่ากับ0นะฮะ คราวนี้ให้หาคำตอบของผลรวมของคำตอบเนาะ สองตัวแรกรวมกันก็จะเป็น6กับ76บวก7ส่วน2 summation x ผลรวมตัวที่2ก็คือผลรวมของคำตอบของ2ตัวที่เป็นคำตอบของสมการนี้ นะซึ่งจะรวมกันก็คือลบ b ส่วน a ถูกไหมก็คือ7รวมกันได้7ก็ออกมาเป็น6กับ7เป็น13 13บวก7ส่วน2ก็ 3.5 ก็ 16.5 16.5 หรือ33ส่วน2เนาะ คนนี้ก็ตอบ 16.5 ฮะ อ่ะโจทย์ข้อนี้ก็ให้หาผลบวก โจทย์ข้อนี้ก็ให้หาผลบวกของจำนวนเต็มบวกนะคะที่สอดคล้องกับ สมการนี้ ให้สมการมา เงื่อนไขแรกก็คือเงื่อนไขแรกของ x คือ x ลบ4อยู่ในรูทนะคะ x ลบ4ต้อง มากกว่าเท่ากับ0ใช่ไหมก็คือ x ต้องมากกว่าเท่ากับ4และ x ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะ ทีนี้น้องสังเกตนะคะว่าถ้าเราเอาตัวที่อยู่ข้างในรูทนี่มาคูณกันเนาะ x บวก4รูท x ลบ4ถ้าพี่จับมาคูณกับ x ลบ4 square root x ลบ4นะมันจะกลายเป็นผลต่างกำลังสองใช่ไหมคะมันจะได้เป็น x กำลังสองลบ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็จะกลายเป็น16 x ลบ4ลองคูณออกมาน้องจะได้ x กำลังสองลบ 16x บวก64ซึ่งไอ้นี่มันกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหมมันเป็น x ลบ8ทั้งหมดยกกำลังสอง นะก็แปลว่าถ้าเราใส่รูทเข้าไปครอบไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะถอดรากได้นะตัวนี้จะถอดรากได้ นะอันนี้โน้ตไปก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ก็จะจับพี่จะไม่ย้ายพี่จะ จับมันยกกำลังสองทั้งสมการอย่างนี้เลยนะคะเอาฝั่งนี้ยกกำลังสองนะคะพี่จะได้เป็น x บวก4 root x ลบ4นะคะ มา หน้ากำลังสอง หลังกำลังสองก็จะเป็น x ลบ4 root x ลบ4นะแล้วก็บวก2หน้าหลัง2แล้วก็หน้าหลัง หน้าหลังก็จะกลายเป็นตัวนี้เลยเห็นไหม root x บวก4 root x ลบ4คูณกับ x ลบ4 root x ลบ4เท่ากับฝั่งขวาจะเป็น16ใช่ไหม4กำลังสอง ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้ก็ ยกล่างเป็น 2x ใช่ไหมคะนี่เป็น 2x บวก2ในรูทตัวนี้เนาะเราคิดไว้แต่แรกแล้วเนาะก็เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นรูทของ x ลบ8ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะเท่ากับ16เอา2หาร นี่จะเป็น x ลบ8ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ8นะ ถ้าเรามี square root ของ a กำลังสอง เราลากออกมาเราจะได้ใส่ square root ให้มันด้วยเป็น a นะคะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะกลายเป็น x บวก square root ของ x ลบ8ยกกำลังสองจะกลายเป็น absolute x ลบ8นะคะ เท่ากับ8แสดงว่า absolute x ลบ8ก็จะเป็น8ลบ x เนาะ แล้วก็ absolute ของ a จะได้ a เมื่อ a มากกว่า0นะแล้วก็จะเป็นลบ a เมื่อ a น้อยกว่า เมื่อ a มากกว่า0เราก็จะเป็นลบ a เมื่อ a น้อยกว่าเท่ากับ0นะคะ สังเกตว่าสิ่งที่ไอตัวนี้ กับตัวนี้จะต่างกันตรงที่ตัวนี้จะเป็นลบ ของ x ลบ8ถูกไหม เพราะฉะนั้นแสดงว่า x ลบ8ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่มันน้อยกว่าเท่ากับ0นะคะ ก็คือ x ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ8นะคะ แต่มีเงื่อนไขที่ x ลบ4นะคะตัวเดิม มีเงื่อนไขที่ x ลบ4มันอยู่ในรูทแสดงว่า x ก็ต้อง แสดงว่า x ต้องมาก แสดงว่า x ต้องมากกว่าเท่ากับ4ด้วยนะคะ จำนวนเต็มบวกที่อยู่ในช่วงตั้งแต่4ถึง8ก็มีทั้งหมด5ตัวใช่ไหมคะก็มี4 5 6 7 8เนาะ ผ่านผลรวมของมัน ก็จะมี8 4 12 5 7 12เป็น24แล้วก็บวกอีก6เป็น30นะ ฉะนั้นผลรวมของจำนวนเต็มบวกที่เป็นไปได้นะคะที่ทำให้ ที่เป็นสอดคล้องกับสมการที่โจทย์กำหนดนี้ก็จะรวมกันเป็น30คนนี้ก็ตอบ30